อ่า Ultimate หนึ่งจุดเก้า นะเกียร์ออโต้นะ ถ้า หนึ่งจุดเก้า ไม่แพงครับพี่ล้านห้าเอง
โห
ไม่แพงครับล้านห้านะรถคันนี้ออกป้ายแดงล้านห้าแต่วันนี้ราคายังไม่ออกเพราะรถเพิ่งเข้านะ
อ่า
หนึ่งเลยมาถึงปุ๊บนี่เปลี่ยนแบตแล้วหนึ่งลูกนะสามพันกว่าบาทนี่นะ นี่นะอ่า
ให้เห็นกันแบบนี้เลย
ให้เห็นกันแบบนี้เลยแล้วดูรถชนไม่ชนสภาพรถคันนี้ยังไม่ได้ล้างด้วยอาจจะมองยากแต่ผมพาดูเลย
ใช่
อ่าไล่จากด้านหน้าเห็นไหม มีเซ็นเซอร์รอบคันนะคันนี้นะ
อ่า
ดูนะ อ่าดูนะดูนะแล้วยางรถคันนี้ปียี่สิบสองรถคันนี้ปียี่สิบสองหรือปีหกหกไหม
ใช่ครับ
อ่าปีปียี่สิบสองหรือปีหกหก
ยี่ปีปีเป็นหกห้าหกห้า
อ่าปีหกห้า
อืม
นะรถปียี่สิบสองคันนี้นะ เอฟ เอฟ ซี ดู รถรถคันนี้ยางปียี่สิบสองเหมือนกันปีนี้ปียี่สิบสี่ยางสองปีแต่ดูดอกยาง ยังยังเหลือนะนี่
แน่นๆเลย ใช่
ดอกยางยังเหลือและที่สำคัญรถสองปียางยังไม่ตกปีนะอ่าถ้ารถประมาณปียี่สิบรถสี่ปีนี้ปียี่สิบสี่สี่ปีเนี่ยยางมันตกปีต้องเปลี่ยนนะ
อืม อืม
อาจจะยางใหม่แค่ไหนยางมันตกปีต้องเปลี่ยนอันนี้ก็แม็กเขาเปลี่ยนมาแล้วเนี่ยเจ้าของเก่าเปลี่ยนมาแล้วนี่แทบไม่ได้ขี่เลยดู ดูนะ
แม็กเดิม
ดูดิเดิมเลยแม็กไม่ได้เป็นรอยอะไรเลยนะเนี่ยเป็นแต่ขี้ฝุ่นเนี่ยดูมือผมดิเห็นไหมดำหมดแล้ว นะ แล้วก็ดูบันไดข้างไล่มาเลยนี่ บันไดข้างนะบันไดข้างอันนี้เดี๋ยวพาดูรอบๆคันก่อนนะว่ามีรอยตรงไหนอะไรยังไงนะ เอฟ ซี เผื่อบางคนเห็นรถแล้วแบบ เฮ้ยรถเข้าใหม่ชนหรือเปล่าซื้อเข้ามานะอันนี้พาดูชัดๆเลยนะอันนี้ก็สีอันนี้ไม่ได้อะไรแล้วเนี่ยคราบลุยฝนมานะ
ๆเออ ใช่ขับลุยฝนมาเลยเมื่อคืน
เนี่ยดูดิ อ่าดูนะดูรอบคัน ถ้าจะมีรอยมีแค่นี้นี่เห็นไหมนี่นี่
นี่
เห็นไหม ขูดหน่อยเดียวนี่เป็นรอยหน่อยเดียวนี่ ถ้ามองด้วยตาเปล่าเอาเอาที่ขัดขัด ก็ไม่ก็ไม่เป็นไรนะ เนี่ย เห็นไหมดูดิมีแค่นี้เอง ถ้าเอานะมาขัดหน่อยก็จบแล้วไม่มีอะไรแล้วนะ